สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเจ้า แต่วานี้ภาคเหนือของเรา มีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเจ้า โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุด ภาคเหนือตะวานี้วัดได้ หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้ เนื่องจากช่วงนี้มีเมฆหนักกับมีฝนตกหลายพื้นที่ ย่าฮื้ออากาศบ่ค่อยฮ้อน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสเจ้า โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบสามจุดแปด องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้า สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเจ้านี้ ภาคเหนือตอนบนวัดได้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเจ้า ภาคเหนือตอนล่างวัดได้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเจ้า โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานตรวจอากาศเกษตรเจียงไฮ้ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ และอ่าวไทย ลักษณะจะอี้ย่าฮื้อภาคเหนือมีฝนตกหนักบางแห่งเจ้า สำหรับพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางนาม ประเทศเวียดนามแล้ว มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญเจ้า หรือติละติจูด สิบห้าจุดเจ็ด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ และอุบลราชธานีของประเทศไทยในวันนี้เจ้า ลักษณะจะอี้จะยะฮื้อภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางพื้นที่ ขอฮื้อพี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจยะฮื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ตัวเจ้า เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันเจ้า ภาคเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ พะเยา ลำปาง น่าน และแพร่เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเจ้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสเจ้า ลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพิจิตร อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งเจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจยะฮื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ไว้ตัวนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือติดตามข่าวสารได้จากเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน